คุณย่าเข้าครัวสตอรี่ เอามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลักษณะที่มันนิ่มมันนิ่มซ้ำใด นี่ค่ะ อยากชิมกันเด้อ นุ่ม อร่อย เด็ดจริงๆค่ะ วันนี้คุณย่าสิพาไปกินหมูตุ๋นสามชั้นตุ๋น ผักกาดดอง เคล็ดลับในการ เฮ็ดบ่ให้หมูเละเฮ็ดจั่งใดเฮาไปพ้อกันในครัวเลยเนาะเชิญตามคุณย่าเข้าไปในครัวเลยค่ะ หมูสามชั้นเนาะ คุณย่าล้างน้ำ ล้างเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักกาดดอง คุณย่าใส่ถุงหนึ่งหลายเติบอยู่ หั่นให้มันแล้วแต่เฮามักเนาะเฮาสิหั่นน้อยหั่นใหญ่ปานใด นี่คุณย่ามักแบบนี้ละมันสิได้ เวลาผัดสิได้ หอมๆเข้ากันกับเนื้อ น้ำมัน น้ำตาลปี๊บ สามเกลอ ข้าหก ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ค่ะมาตอนนี้เรามาต้มน้ำเลยจ้ะเราสิลวกหมูสามชั้นซะก่อน ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเขาเริ่มเดือดแล้วนะคุณย่าเอาหมูลงเลยนะคะ เราจะต้มประมาณ10 นาทีนะคะ ตอนนี้หนังหมูมันตึงแล้วเนาะ10 นาทีแล้ว คุณย่าปิดไฟเลยเด้อ หนังหมูใสแล้วค่ะ เอาขึ้นใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำนะคะ กระทะตั้งไฟเลยนะคะพอหมูสะเด็ดน้ำแล้วเราสิทอด ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ ตรงนี้น้ำมันอาจจะแตกนิดนึงนะคะ ระวังดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ทอดให้แค่หนังตึงๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วคุณย่าปิดไฟเลย เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเนาะ ตอนนี้คุณย่าสิ ผัดสามเกลอก่อนเนาะ หมูคุณย่านี่ประมาณ 7-8 ขีดนี่แหละ ค่ะพอสามเกลอหอมแล้วก็ ใส่ ผักกาดดองลงไปผัดเนาะ ผัดจนผักกาดนิ่มและหอมเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะ น้ำตาลปรี๊บ ซอสฝาเขียว จาก1ช้อนก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ จากประมาณช้อนครึ่งเนาะ ซีอิ๊วดำนี่แล้วแต่ผู้ใดมักแล้วนี่ผู้ใดอยากได้สี เข้มๆนัวๆออกสีน้ำตาลเข้มก็ใส่เยอะๆจะใส่ลองเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่เข้มดีเราจั่งมาเติมใหม่เนาะ รอให้มันเดือดหอมก่อนนะคะ เติมน้ำเลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ ปิดฝาค่ะ เฮาสิตุ๋นไปจนพอใจเนาะ จนเปื่อยพู้นละ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ถ้าเช็คเบิ่งเอา ในระหว่างที่ต้มเฮาก็ค่อยกลับมา กลับมันแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้ย สีจืดอยู่ คุณย่าเติมจักช้อนก่อนเด้อ มันยังดำไม่พอ ดำ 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 เอาให้ดำ ดำให้พอ คุณย่าก็ปิดฝาตุ๋นต่อเลยค่ะ ตอนนี้คุณย่าว่าคุณย่าพอใจแล้วล่ะ น้ำงวดลงคักแล้ว หมูก็นิ่มดีดี แล้วก็ไม่เละนะคะ สีก็สวย สีก็สวยงามค่ะ เบิ่งติ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งพร้อมเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปคุณย่าต่อไปนะคะ คุณย่าสิมีเคล็ดลับอีหยังดีๆ มาฝาก สวัสดีค่ะ เอามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลักษณะที่มันนิ่ม มันนิ่มส่ำใด อยากชิมก่อนเด้อ นุ่ม อร่อย เด็ด ดูสิคะ นุ่มมาก <laughs> กินเยอะไม่ได้นะคะ โอ้โห เวอร์วังอลังการ อร่อยเวอร์ สุดเขตเตล็ดเป็ดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ